สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันในสาระที่ห้าเป็นสาระสุดท้ายของม สาม เป็นสาระสุดท้ายของม สาม แต่ว่าเป็นสาระที่ห้าของหลักสูตรนะคะสาระวรรณคดีวรรณกรรม พูดถึงวรรณคดีวรรณกรรมนี่คุณครูชอบเลยครูชอบสอนสนุก เด็กก็ชอบเรียนสนุก สนุกตรงอะไรคะครูก็เล่าเรื่องเด็กก็ชอบฟังครูก็ชอบเล่านะคะเรื่องอย่างนี้เป็นของธรรมดาไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเด็กนะคะ การเรียนรู้วรรณกรรมออของม สามเนี่ยระดับของม สามเนี่ยอย่าลืมว่าของม สามเนี่ยคุณครูขาคุณครูรู้หรือยังทราบหรือยังคะว่าคุณครูสอนกี่เรื่องเคยเปิดดูทั้งหมดไหมหรือว่าเปิดดูทีละเรื่องวันนี้ชั่วโมงนี้วันจันทร์สอนเรื่องพระบรมราโชวาทก็รู้เฉพาะพระบรมราโชวาทหรือว่าสอนเรื่องบทภาคเอราวัณก็รู้เฉพาะบทภาคเอราวัณวันนี้หรือเรื่องอะไรดีนะบทละครเห็นแก่ลูก คุณครูเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ ถ้าคุณครูเป็นแบบนั้น คุณครูแนะนำนะคะ ครูคะก่อนที่จะสอนวรรณคดีวรรณกรรมเนี่ยเราไปดูหลักสูตรนะเราไปดูหลักสูตรว่าเออเอ๊ะแต่พอไปดูหลักสูตรแล้วขอโทษนะ ขอโทษนะ หลักสูตรไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไรไปดูดีๆนะหลักสูตรไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไรเลยหลักสูตรจะบอกว่าเรียนรู้วรรณคดีวรรณกรรมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาพิธีกรรมความเชื่อ เห็นไหมหลักสูตรไม่ได้บอกชื่อแต่ว่าแนวของกระทรวงสาธารณนั้นเขาได้จัดทำแนวมาให้ว่าเออเอาหลักเอาเอาตัวหนังสือเหล่านี้เอาตัวเรื่องเหล่านี้เข้าไปเป็นสื่อเพราะฉะนั้นวรรณคดีวรรณกรรมเป็นสื่อเป็นสื่อนะคะเป็นสื่อเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าโรงเรียนหลายโรงเรียนบางทีก็จะเพิ่มเรื่องเข้าไปนะจะส่วนใหญ่ที่จะเพิ่มส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของวรรณกรรมท้องถิ่นหรือวรรณคดีท้องถิ่นเรื่องราวนิทานพื้นบ้านอะไรเรื่องของท้องถิ่นซึ่งอยากอยากจะให้รู้เกี่ยวกับท้องถิ่นของตนนะคะแต่ว่าเนื้อหาสาระที่ออกมาเป็นหนังสือเรียนนักเรียนเป็นแนวที่กระทรวงเขาได้รวบรวมเอานักวิชาการไปขีดเขียนออกมาแล้วก็ บอกออกมาเป็นหลายๆแนวแนวประวัติศาสตร์แนวบันทึกการเดินทางอย่างเช่นพวกนิราศต่างๆแนวเกี่ยวกับเรื่องคำสอนเช่นสุภาษิตหรือโครงต่างๆอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันนะว่าโอ้ยนี่หนังสือหนังสือนี้เป็นสื่อเป็นแนวทางในการที่จะให้จัดการเรียนรู้แต่นี้จะจัดการเรียนรู้คุณครูก็ต้องทราบทุกเรื่อง นะคุณครูรวบรวมมาเนี่ยรู้สึกว่าม สาม นี่จะมีประมาณห้าเรื่องนะถ้าเท่าที่ครูดูจากเอกสารหนังสือนะมีประมาณห้าเรื่องนะมีเรื่องอะไรนะ เรื่องของพระอภัยมณีตอนนี้นางผีเสื้อเรื่องของบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกเรื่องบทพากย์เอราวัณเรื่องพระบรมราโชวาทอะไรต่างๆอิสริยานภาษิตนะเนี่ยเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องรู้ว่าเราจะสอนเรื่องอะไรบ้างไม่ใช่รู้เฉพาะเรื่องเฉพาะเรื่องว่าวันนี้สอนเรื่องนี้ก็รู้เรื่องนี้แค่นั้นมองไปให้ทั่วมองไปให้หมดว่าเรารู้เรื่องอะไรแล้วเรื่องต่างๆเหล่านั้นอย่าลืมคุณครูก็ควรจะต้องใช้ความรู้ด้านวิเคราะห์นิดหนึ่งว่าเอ๊ะเรื่องนี้จะหนักไปในเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องนี้จะหนักไปเรื่องพิธีกรรมเรื่องนี้จะหนักจะเน้นไปในเรื่องของคำสอนเรื่องของความเชื่อแนวคิดอะไรก็ว่าไปหรือบางเรื่องก็อาจจะมีหลายๆเรื่องอยู่ในนั้นแต่ว่าเน้นหนักไปในเรื่องอะไรคุณครูก็จะต้องมองภาพรวมตรงนี้ออกก่อนนะคะทีนี้พอมาดูว่าเราจะสอนวรรณคดีวรรณกรรมเราจะจัดการเรียนรู้วรรณคดีวรรณกรรมให้กับเด็กม .สาม ของเราเนี่ย เด็กม .สาม ผ่านมาแล้วม .หนึ่ง ม .สอง ม .สาม ถูกไหมฮะวันนี้ม .สาม สุดท้ายก็คงจะเป็นระดับประโยคสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นวรรณคดีคงจะไม่ได้หลายเรื่องละคงคงจะน้อยลงไปนิดนึงเพราะว่าช่วงเวลามันจะน้อยลงนะคะ ความรู้ที่จะเรียนเนี่ยคุณครูทราบไหมเขาเรียนวรรณคดีวรรณกรรมไปทำไมนะคะวรรณคดีวรรณกรรมเป็นอะไรเป็นมรดกของชาติเป็นสมบัติของชาติเราก็รักษาวัฒนธรรมรักษามรดกของชาติอย่างหนึ่งเลยแน่นอนเลยเพราะเป็นเป็นหนังสือเป็นเอกสารเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่รวบรวมด้วยภาษาถ้อยคำที่ประณีตของผู้แต่งถูกไหมคะเพราะฉะนั้นความรู้ในเรื่องของประโยชน์ในเรื่องที่เราจะเรียนในเรื่องของวรรณคดีวรรณกรรมมันมีหลายประเด็นด้วยกันนะคะได้ความเพลิดเพลินได้ความสนุกสนานได้เห็นคุณค่าทางด้านเนื้อหาเห็นคุณค่าทางด้านเนื้อหานี่เยอะแยะมากมายเลยเข้าใจเนื้อเรื่องรู้เรื่องจากเนื้อเรื่องนั้นจะให้แนวคิดให้ข้อคิดอะไรต่างๆให้ส่งเสริมพัฒนาความคิดของผู้เรียนนะของตัวครูผู้อ่านของตัวเด็กผู้เรียนสร้างจินตนาการนะคะแล้วก็เกิดความประทับใจได้ช่วยยกระดับจิตใจของคนได้อ่านแล้วโอ้อ่านเรื่องนี้เป็นสุภาษิตคำสอนเป็นเรื่องของทางศาสนาได้เกี่ยวกับการยกระดับจิตใจที่ดีขึ้นนะคะการดำรงชีวิตกวีเขาเขียนอะไรไว้เขาก็จะสอดแทรกในยุคในสมัยหรือการมีชีวิตอยู่ในช่วงนั้นเราก็จะได้โยงใยเชื่อมโยงมาเปรียบเทียบเออเดี๋ยวนี้เป็นยังไงแต่ก่อนเป็นยังไงก็จะได้เห็นภาพของเรื่องวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีก็จะได้เห็นภาพต่างๆประสบการณ์มุมมองต่างๆที่กวีเขาอาจจะสอดแทรกเป็นสิ่งที่แฝงเข้าไปในงานเขียนนี่เป็นประโยชน์นะคะเป็นประโยชน์ที่เราจำเป็นจะต้องสร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียนที่เขาให้เขาอยากเรียนให้เขารู้ว่าเขาจะได้อะไรนะคะทางด้านความงามแน่นอนไม่ใช่การแต่งตัวอย่างอื่นเมื่อเป็นเอกสารเป็นหนังสือเป็นวรรณคดีเป็นวรรณกรรมเนี่ยเขาจะได้เห็นความงามเห็นความสามารถของกวีการใช้คำการสรรหาคำประณีตงดงามสัมผัสเลือกสรรถ้อยคำที่เหมาะสมต่างๆอ่านแล้วเกิดอารมณ์ความรู้สึกจินตนาการอะไรต่างๆนี่คือความงามซึ่งเขาจะได้มันให้ความจรรโลงใจ นะคะได้ความจรรโลงใจได้เห็นตัวอย่างที่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถทางด้านการใช้ภาษานะคะอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะคะเพื่อที่เราจะได้แนะนำหรือเรากระตุ้นให้เด็กเขาเห็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของไอ้ภาพรวมต่างๆเรื่องที่ในวิถีชีวิตถ้าเป็นเรื่องราวที่มีตัวละครมีอะไรด้วยมีฉากมีอะไรด้วยยิ่งจะเห็นสภาพของชีวิตสะท้อนวิถีชีวิตของไทยนะคะมันเป็นสิ่งที่รู้แล้วทำไมรู้แต่ก่อนรู้วิถีชีวิตการดำรงชีวิตแต่ก่อนแล้วเอาไปทำอะไรได้มันเป็นตัวชี้นำสังคมเป็นตัวชี้นำการพัฒนาการแก้ปัญหาว่าแต่ก่อนมันเป็นอย่างนี้มันไม่ดีเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยแล้วควรที่ที่ดีควรจะเป็นยังไงควรจะพัฒนาต่อไปยังไงมันเป็นเรื่องของการชี้นำได้นะสร้างสำนึกในการที่เป็นชาติในความเป็นชาติได้ว่าเออเรามีความมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์อะไรของความเป็นไทยเราที่เราควรจะดำรงไว้ชาติเราเป็นชาติไทยที่ไม่เคยอะไรต่อมีอะไรของชาติอื่นที่เราบอกไม่เคยเป็นเมืองขึ้นไม่เคยอะไรเป็นอิสระเป็นเอกภาพเป็นอิสรภาพอะไรต่างๆมันก็เป็นการสร้างจิตสำนึกสร้างสำนึกความความเป็นชาติด้วยกันนะคะพอเราอ่านแล้วรู้สึกฮึกเหิมเราอ่านแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเราพอใจเราภูมิใจจังเลยเนี่ยนะคะให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตนี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เป็นประโยชน์ตรงนี้เป็นเชิงบวกความคิดเชิงบวกตรงนี้เราจะต้องกระตุกกระตุ้นยั่วยุให้นักเรียนเขาเห็นความความสำคัญเห็นประโยชน์เห็นไหมว่าวรรณคดีวรรณกรรมนี้มันมีคุณค่ามันมีประโยชน์แค่ไหนเพียงไรเห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่คุณครูต้องทบทวนตัวเองด้วยว่าไม่ใช่สักแต่ว่าจะสอนหนังสือเออสอนแล้วก็หยิบวรรณคดีแล้วก็ไปเล่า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 แล้วก็บอกว่าโอ้สนุกดีเอาพรุ่งนี้เอาอีกมันไม่ใช่เพียงแค่นั้นอย่างน้อยเราก็ทำให้เห็นพื้นฐานก่อนว่ามันมีความมีเป็นประโยชน์อย่างไรและประโยชน์อย่างนี้เดี๋ยวเวลาเราไปเรียนรู้เจาะเข้าไปในแต่ละเรื่องเราจะได้ไปดึงออกมาไปดึงออกมาว่าจริงไหมที่พูดน่ะจริงไหมจริงไหมนะคะอันนี้ก็คือประโยชน์โดยทั่วไปแต่นี้ในม หนึ่ง บอกแล้วว่าเอออันนี้ของของม หนึ่งม สอง ม สาม คุณครูขาคุณครูจะสอนม สาม คุณครูอาจจะทวนเด็กว่าเออพวกเราเรียนมาแล้วม หนึ่ง เรียนมากี่เรื่องมีเรื่องอะไรบ้างทวนสักนิดนึงทวนความรู้ความจำคือวรรณคดีดีๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องจำได้อย่างนิราศภูเขาทองเนี่ยรวบรวมไว้ซึ่งคำพูดอะไรเยอะแยะเป็นถ้อยคำที่ไพเราะมากที่สุนทรภู่ได้เขียนได้แต่งเอาไว้เป็นกวีระดับโลกไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ทวนไปบ้างค่อยๆกลับไปสำนึกเออนิราศภูเขาทองเหรออ๋อหนูจำได้แล้วค่ะผมจำได้แล้วครับโอ้โหเรื่องนี้มันอยู่ในนี้ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตอ๋ออยู่ในนิราศภูเขาทองอ๋อเนี่ยเรียนมาตอนม หนึ่ง ทวนเขานิดนึงนะคะทวนเขาบางเรื่องนะคะหรือไม่ก็ วรรณคดีม สอง เรียนเรื่องอะไรมาบ้าง เท่าที่รวบรวมมา เจ็ดแปด เรื่อง เก้า เรื่องเนี่ยก็ดีๆบางทีคนแต่งก็ซ้ำๆจะเห็นว่าเธอเห็นไหมเนี่ยดูสิมีวรรณคดีของสุนทรภู่ตั้ง สองสาม เรื่องแล้วแสดงว่าสุนทรภู่เนี่ยมีของดีๆที่เราควรจะต้องรักษาไว้หรือเรียนรู้ถูกไหมคะตั้งหลายเรื่องนะคะหรือแล้วก็ม.สาม ของเราเพราะนั้นรวมๆแล้วทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยนักเรียนเห็นหรือยังคะว่าถ้าเรามองดีๆเนี่ยคุณครูเรียนรู้คุณครูทบทวนมาละคุณครูเข้าใจตัวเองละเมื่อที่เมื่อกี้คุณครูพูดใช่ไหมคะว่าเรียนมากี่เรื่องกี่เรื่องเพราะฉะนั้นเรียนมากี่เรื่องกี่เรื่องเรื่องแต่ละเรื่องเอามาหลอมรวมหน่อยเออเกี่ยวกับศาสนามีเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องประเพณีมีเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมมีเรื่องอะไรบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะบันเทิงก็ดีหรือบันทึกการเดินทางเด็กก็จะค่อยๆวิเคราะห์แจกแจงแยกแยะแล้วก็เกิดการรำลึกจดจำได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเรียนแล้วก็ทิ้งสอบแล้วก็ทิ้งสอบแล้วก็ทิ้งไม่ใช่เราก็ทวนกลับมาแต่ไม่ได้ว่าทวนรายละเอียดทุกเรื่องทวนเฉพาะบางเรื่องแต่ว่าทวนทั้งหมดนั่นแหละแต่ไม่ได้ทวนเนื้อเรื่องทวนเฉพาะชื่อเรื่องเพื่อให้เขาเอ่อสำเขาเรียกว่าสำเนียกหรือตระหนักแหละนะคะว่าเออเราเรียนเรื่องอะไรมาบ้างมาดูจุดมุ่งหมายของหลักสูตรนะคะว่าจุดมุ่งหมายของหลักสูตรนั้นเขาต้องการอะไรในเด็กม.สาม เขาต้องการเพียงว่าสรุปเนื้อหานะ วิเคราะห์ข้อคิดคุณค่านะ เอาไปประยุกต์ใช้แค่นี้นะคะคุณครูสรุปเนื้อหานะเดี๋ยวคุณครูต้องไปบอกแล้วเนื้อหามันมีอะไรบ้างล่ะแล้วก็สรุปคุณค่าแล้วก็สรุปข้อคิดแล้วสรุปคุณค่าข้อคิดเอาไปทำอะไรเอาไปประยุกต์ใช้แค่นี้คือผลลัพธ์เมื่อฉันเรียนจบวรรณคดีห้าเรื่องของม.สาม ห้าเรื่องนี้จบแล้วเด็กก็จะได้สิ่งเหล่านี้วิเคราะห์คุณค่าเป็นแยกแยะดอกว่ามันมีคุณค่าด้านไหนด้านไหนด้านไหนบ้างคุณค่าด้านประวัติศาสตร์ทำให้เห็นอะไรในประวัติศาสตร์มันเราจะเชื่อมโยงมาเปรียบเทียบอะไรกับในปัจจุบันเห็นคุณค่าทางด้านวิถีชีวิตความเป็นอยู่สภาพสังคมอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นให้วิเคราะห์ให้เด็กวิเคราะห์เห็นคุณค่าแล้วก็ข้อคิดเอาไปใช้เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงแล้วก็สรุปเนื้อหาได้แค่นี้เองม.สาม นะคะ เอาล่ะเมื่อเรารู้แล้วตรงนี้ว่า สามสี่ ประเด็นนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องจัดการเรียนรู้นะคะอย่าลืมนะสรุปเนื้อหาอย่าไปเพ้อเจ้อสอนอะไรไปเอาของระดับชั้นไหนมาสอนแล้วเด็กม.สาม เท่านั้นเองยังไม่ได้ลึกอะไรมากแต่ว่าลึกกว่าม.หนึ่ง กับม.สอง หน่อยแต่ก็คล้ายๆกันเพียงแต่ ตัวเนื้อวรรณคดีจะแตกต่างกันไปตัวสื่อจะแตกต่างกันไปแต่ละเรื่องนะคะตอนนี้ <coughs> เรามาดูว่าความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวข้อง ความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวข้องเราอย่าลืมว่าเราต้องทบทวนม.หนึ่งกับม.สองทบทวนมาแล้ววรรณคดีคืออะไรวรรณกรรมคืออะไร นะคะมีความไม่แตกต่างกันยังไงแล้วว่าเราจะ เรียนรู้วรรณคดีวรรณกรรมนั้นเราจะต้องอ่านจับใจความถูกไหมคะเราจะไปสอนนักเรียนเพื่อที่จะเรื่องเอ่อเรื่องของการเรียนรู้วรรณคดีวรรณกรรมถูกไหมคะเพราะฉะนั้นห้าเรื่องที่เราจะสอนหรือเราจะจัดการเรียนรู้นั้นที่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ละเรื่องที่คุณครูได้เกริ่นนำเมื่อกี้นะคะว่าตัวคุณครูเองรู้แต่ละเรื่องชัดเจนหรือยังไม่ใช่รู้เฉพาะตอนนะรู้ให้ตลอดเรื่องแต่ไม่ได้หมายความว่าให้เด็กเนี่ยไปอ่านเรื่องอ่าสมมุติว่าเรื่องของพระอภัยมณีนะเรื่องของพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อรู้แต่เฉพาะตอนหนีนางผีเสื้อไม่ได้คุณครูผู้สอนเองก็จะต้องรู้ทั้งหมดโดยโดยย่อเด็กก็เช่นเดียวกันรู้ทั้งหมดโดยย่อแต่ไม่ได้หมายความว่าให้เด็กไปเธอแบ่งกลุ่มไปแล้วไปอ่านให้ลงลึกทั้งตลอดเรื่องมันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะบางเรื่องมันเยอะมากมันใหญ่มากเขาตัดตอนมาให้ก็แปลว่าเหมาะสมซึ่งเขาต้องมีจุดประสงค์ในการที่ตัดตอนตรงนี้มาจะชี้แนะหรือจะเน้นอะไรแต่ว่าในสภาพการสอนจัดการเรียนการรู้จัดการเรียนการสอนที่จริงๆเนี่ยจะต้องรู้รายละเอียดหรือรู้เรื่องย่อมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นการอ่านจับใจความการอ่านสำรวจคร่าวๆจึงมีความจำเป็นเห็นไหมคะตอนมหนึ่งมสองเราก็จะเน้นว่าจะจำเป็นจะต้องอ่านจับใจความให้ได้จับใจความให้ได้นะสรุปเรื่องให้ได้นะนี่แหละมันเอามาใช้เวลาเราเรียนวรรณคดีวรรณกรรมเพราะเด็กจะต้องอ่านทั้งหมดอ่านทั้งหมดนะคะเมื่ออ่านทั้งหมดแล้วย่อเรื่องได้เพราะฉะนั้นสรุปเนื้อหาที่เราบอกว่าสรุปเนื้อหาคืออะไรพออ่านทั้งหมดคำว่าอ่านทั้งหมดคือผู้แต่งเป็นใครมาจากไหนมีประวัติอยู่ในยุคสมัยอะไรมีวิถีชีวิตอะไรยังไงก็ต้องรู้ถูกไหมคะรู้แล้วก็สรุปจับใจความมาแล้วก็มาสรุปย่อนะคะจุดประสงค์ที่กวีเขาแต่งเป็นยังไงรูปแบบคำประพันธ์เป็นยังไงเรื่องย่อนี่ไงเรื่องย่อเป็นยังไงและที่สำคัญสาระสำคัญที่ที่ของเรื่องทั้งหมดเป็นยังไงแต่ตอนที่เราเอามาเป็นยังไงเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นในเรื่องสรุปเนื้อหานี่คือสาระสำคัญสำคัญของเนื้อหาสรุปมาเพราะฉะนั้นความรู้ในเรื่องการอ่านจับใจความกับความรู้ในเรื่องสรุปเอามาใช้ละตอนนี้เอามาใช้ในวรรณคดีวรรณกรรมละเห็นไหมคะอ่าจากนั้นแล้วเราก็ไปดูว่าเราจะวิเคราะห์คุณค่าเราจะวิเคราะห์ข้อคิดเมื่อกี้สรุปเนื้อหาถูกไหมคะสรุปเนื้อหาคุณครูจะจัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของสรุปเนื้อหาจะเอากิจกรรมเอาไปทำยังไงให้เขาสรุปเนื้อหาได้ให้เขาสรุปเนื้อหาให้เขาสรุปผู้แต่งได้ให้เขาสรุปจะใช้คำถามจะใช้แบบแบบฝึกหัดหรือจะใช้การเล่นถามตอบจับคู่หรือจะอะไรก็แล้วแต่นะคะทางด้านเนื้อหาจบมาดูทางด้านของคุณค่าเราต้องทบทวนคำว่าคุณค่าคืออะไรคือสิ่งที่เป็นแนวปฏิบัติควรค่าแก่การที่จะเอาไปปฏิบัติข้อคิดก็คือเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นข้อคิดขึ้นมาดีอันนี้เราเราบอกมาแล้ว ในเรื่องของม หนึ่ง กับม สอง เราย้ำย้ำย้ำแต่พอม สาม ก็ทวนอีกคุณค่าเป็นยังไงข้อคิดเป็นยังไงนะคะแล้วเราเขาก็จะได้คุณค่านี่มันจะออกมาเป็นด้านไหนคุณค่าด้านประวัติศาสตร์คุณค่าด้านการศึกษาคุณค่าด้านการเมืองการปกครองคุณค่าในเรื่องของเอ่อความรักคุณค่าในเรื่องของการครองเรือนอะไรก็แล้วแต่นี่คือคุณค่าแต่ถ้าข้อคิดมันเป็นประเด็นประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วจะเอาไปใช้ได้ในชีวิตนะคะเอาไปใช้เอาไปใช้ปรับใช้ในชีวิตอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ในเรื่องคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ทางด้านวรรณศิลป์เพราะเวลาเราวิเคราะห์คุณค่าคุณค่าด้านวรรณศิลป์คือความงามการใช้ถ้อยคำมันมีเรื่องอะไรบ้างก็มีเรื่องสำนวนโวหารที่ส่งผลต่อสำนวนโวหารในการสื่อสารอะไรต่างๆตรงนี้เนื้อหาตรงนี้คุณครูสาระตรงนี้คุณครูต้องแม่นแล้วเวลาที่จะไปแยกแยะเด็กจะได้แยกแยะเป็นประเด็นเวลาที่จะวิเคราะห์ลงไปแล้วก็นำเสนอขึ้นมานะคะ ในเรื่องของการอธิบายที่จะนำมาไปใช้บอกแล้วว่าเรียนรู้วรรณคดีเหมือนกับกระจกส่อง สังคมส่งส่งอะไรคะเขาเรียกว่าส่งภาพการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเป็นละครโรงใหญ่ที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วเขาเข้ามาเล่าให้เราฟังเป็นเรื่องเป็นราวผูกโดยใช้ถ้อยคำที่ไพเราะงดงามเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์เอาไปใช้ตอนนี้เวลาไปใช้แล้วบอกเอาไปใช้ยังไงไปเราก็ต้องนำทางหรือมีตัวอย่างให้ดูว่าเออทางด้านมีคุณค่าทางด้านไหนด้านการศึกษาเอาเรื่องนี้ทางด้านการศึกษาเป็นยังไงนะวรรณกรรมเรื่องอิสยานภาษิตมันมีประโยชน์หรือมันมีคุณค่าทางด้านการศึกษาน่ะมันเป็นมีคุณค่ายังไงมันมีแนวคำมันมีแนวปฏิบัติยังไงด้านการศึกษาแล้วเราจะเอามาใช้ยังไงในปัจจุบันนี้เราจะมาเชื่อมโยงอะไรในปัจจุบันให้มันเกิดการเชื่อมโยงนะคะเกิดการเชื่อมโยงเรียกว่าความรู้เก่าความรู้ใหม่แล้วก็ความรู้ที่จะต่อไปในอนาคตเอาไปใช้ได้ในชีวิตนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันเวลาที่เราเชื่อมโยงและอธิบายเราจะต้องพยายามพาเด็กไปสู่เรื่องของการปฏิบัติ ที่เอาไปใช้ในชีวิตจริงนะคะในในเรื่องของการวิเคราะห์เพราะนั้นวิเคราะห์รูปแบบเมื่อกี้บอกไปแล้วเรื่องผู้แต่งเนื้อหารูปแบบนะคะแล้วก็ในเรื่องของในเรื่องของผู้แต่งในเรื่องของคุณค่าในเรื่องของคุณค่าด้านไหนบ้างแล้วก็ในเรื่องของข้อคิดนะคะแล้วก็การประยุกต์ใช้ในชีวิตนี่คือประเด็นสำหรับสำหรับม สาม หลักๆนะคะรูปแบบเลือกเอาเลยบอกแล้วว่า เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของการทักษะอะไรมากมายเป็นองค์ความรู้เลยเป็นเรื่องให้เขารู้เลยให้เขารู้ให้เขาเข้าใจให้เขานำไปใช้ให้เขาวิเคราะห์เห็นไหมวิเคราะห์แล้วนำไปใช้นำไปใช้แล้ววิเคราะห์ได้ทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อจะเอาไปใช้ในชีวิตจริงเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้การสอนรูปแบบรูปแบบเราจะใช้แบบเน้นพุทธิพิสัยซะเยอะนะคะเน้นพุทธิพิสัยซะเยอะเราไม่ได้ฝึกปฏิบัติอะไรมากมายแต่ให้เขารู้จำนำไปใช้ประยุกต์ใช้นะคะนอกเหนือจากอันอื่นเราก็มีกระบวนการปฏิบัติก็มีในเรื่องของทักษะแต่เราจะเอาทักษะตรงไหน จะเอาทักษะคือทักษะการวิเคราะห์เท่านั้นเองวิเคราะห์ว่าแยกแยะเป็นไหมเนื้อหาตรงนี้เนื้อหาเรื่องผู้แต่งนะถ้าจะพูดว่าเนื้อหาหนูจะต้องดูอะไรตรงนี้บ้างนี่เขาเรียกว่าวิเคราะห์ทางด้านเนื้อหาถ้าดูเรื่องความงามทางวรรณศิลป์หนูจะต้องดูเรื่องอะไรบ้างสำนวนโวหารการใช้ภาษาการเลือกสรรคำนะถ้าหนูจะดูด้านสังคมหนูจะไปดูอะไรบ้างหนูก็ไปดูในเรื่องของเอ่อสภาพความเป็นอยู่วัฒนธรรมประเพณีต่างๆความเชื่อแนวคิดค่านิยมนี่อย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าจะวัดเรื่องทักษะปฏิบัติก็คือวัดในเรื่องของการวิเคราะห์นะคะเรื่องงานวิเคราะห์เอาละค่ะสุดท้ายในเรื่องของจัดการเรียนการสอนเรื่องวรรณคดีวรรณกรรมเราจะเห็นว่ามันไม่ยากสิ่งสำคัญคือหนึ่งคุณครูต้องรู้เรื่องเด็กก็ต้องรู้เรื่องการอ่านจับใจความมาสำคัญการอ่านแล้วสรุปความสำคัญและการอ่านขยายความก็สำคัญถูกไหมฮะการตีความก็สำคัญ เอาสิ่งที่เรียนมามหนึ่งมสองมาใช้ในวรรณคดีได้หมดเลยนะคะอ่านแล้วเจอสำนวนโวหารที่มันไม่ได้แปลตรงๆก็ต้องใช้การตีความละอยากจะอธิบายเพิ่มเติมก็เป็นการขยายความละถูกไหมคะเพราะฉะนั้น ทบทวนนะความรู้เก่านะดูจุดมุ่งหมายนะสร้างแรงจูงใจแล้วนะสุดท้ายก็คือ เลือกรูปแบบกิจกรรมที่ถูกต้องแล้วก็วัดและประเมินอย่าลืมวัดและประเมินอะไรองค์ความรู้ก็ต้องพุทธิพิสัยและสุดท้ายก็คือในเรื่องการเสริมพลังบวกอย่าลืมว่าวรรณคดีวรรณกรรมนั้นเด็กเรียนสนุกอยู่แล้วเสริมได้นิดเดียวไม่ต้องเยอะมันก็เกิดพลังอย่างแรงอย่างแรงเลยที่เราจะสามารถทำให้เขามีความรู้สึกว่าอยากเรียนแล้วก็อยากที่จะรู้จักแล้วก็สามารถจะนำเอาความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดในการศึกษาต่อขั้นสูงหรืออะไรต่อไปก็ได้ทั้งนั้นนะคะเป็นประโยชน์ต่อเขาในชีวิตจริงๆได้นะคะนี่คือการเรียนจัดการเรียนการสอนวรรณคดีวรรณกรรมค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้เราพูดกันยาวไปนิดนึงแต่ว่าก็คงจะเป็นแนวคิดให้ไปวางแผนในการจัดการเรียนรู้ได้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education